ชายคนหนึ่ง มีชื่อว่าป๊อบ เขาเชื่อเรื่องในดวงชะตาเป็นอย่างมาก วันหนึ่งเขาได้ตัดสินใจไปดูดวงกับหมอดูดวงชื่อดัง เพราะเขาอยากรู้ว่าอนาคตของเขาจะเป็นอย่างไร หมอดูเริ่มอ่านไพ่และบอกว่า คุณจะมีโชคในเรื่องการเงิน ป๊อบดีใจมาก แต่หมอดูเตือนว่าต้องระวังเรื่องความรักนะ ป๊อบคิดในใจว่า เอาเถอะ เงินมาก่อน ความรักไว้ทีหลัง หลังจากนั้นเขาได้ไปซื้อหวย และถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งจริงๆ เขาดีใจมาก แต่สักพักก็พบว่ามีสาวๆมารุมล้อมและหาเขา เพราะว่าข่าวลือเรื่องเขาที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง วันหนึ่ง มีผู้หญิงคนหนึ่งมาบอกกับเขาว่า ฉันรักคุณนะ ป๊อบตอบว่า เธอรักฉัน หรือเธอรักเงินฉัน สาวตอบโดยไม่ลังเล ตอบว่า รักเงินค่ะ ป๊อบยิ้มและตอบว่า หมอดูนี่ดูแม่นจริงๆ